แบรนด์เสื้อผ้า street ญี่ปุ่นที่มีลายกราฟฟิตี้ที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ และคุณนิโกะเป็นผู้สร้างแบรนด์ Human Made ที่เรารู้จักกัน แบรนด์ Human Made เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2010 และก่อตั้งโดยโทโมอากิ นาโกะย้อนไปก่อนแบรนด์นี้จะถือกำเนิดขึ้น ตัวของเขาเองชื่นชอบทั้งฮิปฮอปวินเทจภาพยนตร์ และศิลปะ เขาจึงได้เลือกเรียนมหาวิทยาลัยบุนกะ สถาบันแฟชั่นชั้นนำในญี่ปุ่น โดยที่มีรุ่นพี่อย่างเคนโซ ทาคาดะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์เคนโซที่เรียนจบที่เดียวกันนั่นเอง หลังจากเรียนจบเขาได้ทำงานกับฮิโรชิ ฟูจิวาระ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Fragment Design อีกด้วย พอในปี 1993 นิโกะเปิดร้านเสื้อผ้า Nowhere ร่วมกับรุ่นพี่อย่างจุน ทาคาฮาชิ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Undercover หลังจากนั้นนิโกะก่อตั้งแบรนด์ Abiding F ขึ้นมา ได้รับอิทธิพลจากฮิปฮอปในช่วงนั้นเนื่องด้วยความฮิตมากๆของแบรนด์นี้ เลยทำให้มีของปลอมเกลื่อนตลาด จึงทำให้การเงินมีปัญหา จึงต้องจำใจขายกิจการนี้ไปในที่สุด และ Human Made ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นหลังจากนั้น โดยที่มาของแบรนด์นี้และโลโก้รูปหัวใจ ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้ นอกจากมนุษย์อีกแล้ว และถ้าไร้ซึ่งหัวใจในการสร้างสรรค์ทุกอย่างก็ไม่มีความหมาย นั่นจึงทำให้แบรนด์นี้เป็นที่ยอมรับในแวดวง street fashion มาโดยตลอด Did you get it?